สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมขอนำพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกใต้ดินของอาชญากรรม และเครือข่ายที่ทรงอำนาจที่สุดในเอเชีย เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัว เตรียมตัวให้พร้อมครับ ในโลกแห่งอาชญากรรมใต้ดินที่ซึ่งกฎหมายไม่อาจเอื้อมถึง ไม่มีชื่อใดที่จะก้องกังวานและสร้างความสะพรึงกลัวได้เทียบเท่ากับนามของแก๊ง สิบสี่K นี่ไม่ใช่เพียงชื่อของกลุ่มอันธพาลข้างถนนที่รวมตัวกันเพื่อการทะเลาะวิวาท แต่มันคือตำนานที่มีลมหายใจ เป็นองค์กรไตรแอดที่ถือกำเนิดขึ้นจากเศษซากความวุ่นวายหลังสงครามบนเกาะฮ่องกง ก่อนจะเติบโต บิดเบี้ยว และขยายกรงเล็บจนกลายเป็นเครือข่ายมืดมหึมาที่กางปีกปกคลุมไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย มันค่อยๆซึมซาบเข้าสู่ทุกรูขุมขนของสังคมมนุษย์ ตั้งแต่ท่าเรือที่เต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์ในกวางโจว ลัดเลาะข้ามทะเลจีนใต้สู่ถนนสายโลกีที่อาบไล้ด้วยแสงไฟนีออนของพัทยา หรือแม้แต่ในตรอกซอกซอยอันซับซ้อนของโฮจิมินห์ ในแต่ละจุดที่เงาของแก๊ง สิบสี่K แผ่ขยายเข้าไป เมืองเหล่านั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลราวกับว่ามีมังกรยักษ์ในเงามืดเลื้อยผ่านพาดผ่าน แล้วทิ้งรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ที่จารึกด้วยอำนาจและเลือดไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในช่วงรอยต่อของประวัติศาสตร์โลก ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อโลกเพิ่งจะหลุดพ้นจากฝันร้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ทว่าความวุ่นวายภายในสังคมจีนกลับยังไม่ยุติลง เปลวไฟแห่งสงครามกลางเมืองยังคงคุกรุ่น ท่ามกลางกลียุคนั้น ชายผู้หนึ่ง นามว่าโกซิ่วหว่อง นายพลก๊กมินตั๋งผู้พ่ายแพ้ได้ตัดสินใจตั้งองค์กรแก๊ง สิบสี่K ขึ้นมา ไม่ใช่จากเหล่าอาชญากรโดยสันดาน แต่จากกลุ่มผู้ลี้ภัยทางการเมืองและอดีตทหารกล้านศึกที่ไร้หัวนอนปลายเท้า ไร้ที่ไปในแผ่นดินใหม่นั้น การรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ บนตรอกเล็กที่แสนจะคับแคบและสกปรกแห่งหนึ่งในย่านเย่าหมาเตยของฮ่องกง สมาชิกยุคเริ่มแรกมีจำนวนไม่ถึงร้อยคน แต่ภายใต้เสื้อผ้าที่เก่าครั่งครั่นนั้น คือหัวใจที่เต็มไปด้วยไฟแค้นที่ยังลุกโชน และความทะเยอทะยานที่จะสร้างจักรวรรดิของตนเองขึ้นมาใหม่ สิ่งที่ผูกมัดวิญญาณของพวกเขาไว้ด้วยกันไม่ใช่สัญญาทางใจ แต่คือพิธีกรรมเลือดที่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนต้องผ่านการปฏิญาณตนที่มีการกรีดเลือดสาบาน ในแสงสลัวของห้องพิธี สมาชิกจะยืนล้อมโต๊ะบูชา ควันธูปสิบสอง ดอกลอยโขมงสร้างบรรยากาศขลัง ไก่เป็นๆถูกเชือดบูชายัญ เลือดสดๆหยดลงในถ้วยสุราเพื่อดื่มร่วมสาบาน เบื้องหน้าคือวัตถุเชิงสัญลักษณ์ที่วางเรียงรายตามตำรา สามสิบหก คำปฏิญาณของไตรแอด ในความเงียบสงัด เสียงขานรหัสลับดังก้อง รหัสที่เป็นดังกระดูกสันหลังขององค์กร และยังคงใช้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ตัวเลข สี่แปดเก้า ถูกขานขึ้นแทนตำแหน่ง Mountain Lord หรือหัวหน้าใหญ่สูงสุด เปรียบเสมือนยอดเขาที่เสียดฟ้า ตามมาด้วยเลข สี่สามแปด หรือหมอธูปผู้ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ และที่น่ากลัวที่สุดคือรหัส สี่สองหก หรือที่เรียกว่า Red Pole หรือไม้เท้าแดง สัญลักษณ์แห่งมือสังหาร ผู้ดูแลกองกำลังรบและความรุนแรงทั้งหมด ใครก็ตามที่ได้รับรหัสนี้ คือเพชฌฆาตที่พร้อมปลิดชีวิตศัตรู ส่วนสมาชิกใหม่ที่ก้าวเข้ามาในฐานะรหัส สี่สิบเก้า จะต้องคุกเข่าสาบานว่าจะจงรักภักดีจนกว่าชีวิตจะหาไม่ หากทรยศ ทนทัณฑ์มีเพียงสถานเดียวคือความตาย ความน่าสะพรึงกลัวของแก๊ง สิบสี่ เค ไม่ได้หยุดแค่พิธีกรรม แต่มันคือโครงสร้างองค์กรที่ถูกออกแบบให้เป็นอมตะ เหตุผลที่พวกเขาเติบโตเกินคาด คือการวางโครงสร้างแบบรังมดใต้ดิน พวกเขาไม่ได้ร่วมศูนย์กลางอำนาจไว้ที่จุดเดียว แต่แบ่งเป็นสาขาย่อยจำนวนมหาศาล แต่ละสาขามีหัวหน้าเป็นของตนเอง มีอำนาจตัดสินใจอิสระ ทำให้องค์กรมีความยืดหยุ่นสูงอย่างน่าเชื่อ แม้เจ้าหน้าที่จะบุกทลายรังย่อยได้หนึ่งแห่ง ก็ไม่สามารถทำลายส่วนกลางทั้งหมดได้ เปรียบเสมือนการตัดหัวไฮดราที่เมื่อตัดไปหนึ่ง หัวใหม่ก็จะงอกขึ้นมาอีกสิบ พร้อมความแค้นที่ทวีคูณ หัวหน้าสาขาในแต่ละยุคล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในทางลบและน่าเกรงขาม ฮ่องกงมีการผลัดเปลี่ยนมือผู้มีอิทธิพลตามยุคสมัย แต่ไม่มีใครโดดเด่นและบ้าคลั่งเท่ากับชายในตำนานแห่งมาเก๊า ยุค เก้าสิบ คือยุคที่ดินแดนการพนันลุกเป็นไฟด้วยฝีมือของ Broken Tooth หรือว่านหวากรเคย ชายผู้ได้ชื่อว่าป่าเถื่อนที่สุด เขาไม่เกรงกลัวกฎหมาย ถึงขั้นสั่งลูกน้องลอบสังหารและวางระเบิดรถยนต์ของหัวหน้าตำรวจมาเก๊าเพื่อประกาศศักดาว่าที่นี่คือถิ่นของเขา ความรุนแรงของแก๊ง สิบสี่ เค ไม่ใช่เรื่องเล่าขานลอยๆ แต่มันคือเหตุการณ์จริงที่โลกต้องจดจำอย่างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กลางถนนเนทัลโรด อันพลุกพล่าน หัวหน้าแก๊ง สิบสี่ เค สาขามองกอกถูกลอบยิงเสียชีวิตกลางวันแสกๆ ต่อหน้าฝูงชน หรือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ท้องฟ้าเหนือย่านไซกุงกลายเป็นสีแดงฉานจากการวางเพลิงคลังเก็บอาวุธ การปะทะกับคู่แข่งอย่างแก๊งซันยีโอน และโวชิงโวฮือ เคยดูเดือดยิ่งกว่าสงครามในภาพยนตร์เลิบเรานับครั้งไม่ถ้วน แต่เหนือกว่าเหตุการณ์นองเลือด คือกิจกรรมทางธุรกิจมืดที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงองค์กร ในฮ่องกง เขตโกลูนซิตี้คือฐานขายอาวุธเถื่อน ที่ซิมซุยชุยคือแหล่งคุมไนท์คลับ ส่วนมาเก๊า คาสิโนหรูอย่างลิสบัวหรือสตาร์เวิลด์เคยถูกแทรกซึมอย่างหนัก ยุคของ Broken Tooth เขาคุมทุกอย่าง ตั้งแต่บอดี้การ์ดทวงหนึ่ง หญิงขายบริการ จนถึงเครือข่ายฟอกเงินผ่านชิปการพนัน กรงเล็บของมังกรตัวนี้ยังเอื้อมมาถึงประเทศไทย พื้นที่อย่างพัทยา กรุงเทพ และเชียงใหม่ กลายเป็นเครื่องซักเงินชั้นดี แก๊ง สิบสี่ เค ใช้เม็ดเงินมหาศาลฟอกผ่านร้านนวด บาร์เบียร์ ไนท์คลับ และร้านอาหารจีน ในย่านรัชดาภิเษกห้วยขวางและเยาวราช มักปรากฏชื่อในไฟล์สืบสวนลับของตำรวจอยู่เสมอ ขยับออกไปที่ป่าลึกของลาวและเมียนมา นั่นคือฐานการผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุด ไอซ์และเฮโรอีนถูกผลิตในโรงงานกลางป่าโดยมีทหารเถื่อนคุ้มกันหลายร้อยคน เหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในรอบ สิบ ปีเคยเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ ใกล้เมืองท่าขี้เหล็กเมื่อกลุ่มมือปืนระดับเรดโพของ สิบสี่K เปิดฉากปะทะเดือดกับเจ้าหน้าที่ขณะขนส่งยาเสพติดล็อตมหึมา เสียงปืนดังสนั่นป่าและจบลงด้วยความตายของผู้คนนับสิบ อย่างไรก็ตามเมื่อโลกเปลี่ยน มังกรตัวนี้ก็ปรับตัว ทศวรรษหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พวกเขาเริ่มลดบทบาทความรุนแรงแบบซึ่งหน้า และขยายอาณาจักรเข้าสู่โลกไซเบอร์ สร้างเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่ซับซ้อนภายใต้ชื่อรหัสลับ China Grey เป้าหมายคือการสูบเงินจากเหยื่อทั่วโลก สาขาฟิลิปปินส์กลายเป็นศูนย์กลางของคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ในกัมพูชาตึกระฟ้าในสีหนุวิลกลายเป็นป้อมปราการของแก๊งสแกมเมอร์ที่ใช้คนหนุ่มสาวเป็นเครื่องมือในการหลอกเหยื่อให้โอนเงิน รหัสลับใหม่ถูกนำมาใช้ในยุคดิจิทัลเช่น สี่สองเก้า หรือ Call Dragon เป็นสัญญาณอันตราย สั่งให้เปลี่ยนเป้าหมายหรือปิดสายโทรศัพท์หนีตำรวจทันที สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในปัจจุบันไม่ใช่ปืนหรือมีด แต่เป็นความจริงที่ว่าในบางประเทศ แก๊ง สิบสี่K ไม่ใช่อาชญากรที่ต้องหลบซ่อน แต่เป็นพันธมิตรของผู้มีอำนาจ นักสืบสวนพบร่องรอยความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่น่าสงสัยระหว่างแก๊ง สิบสี่K กับเครือข่ายของผู้มีอำนาจในระดับรัฐบาลของบางประเทศในอาเซียน เงินสกปรกจากการหลอกลวงออนไลน์และการพนันฟอกจนขาวสะอาด เพื่อแลกกับความคุ้มครองหรือสิทธิในการตั้งอาคารสูงเพื่อทำธุรกิจมืดโดยไม่ถูกตรวจสอบ ความสัมพันธ์นี้ทำให้ยาเสพติดจากสามเหลี่ยมทองคำไหลทะลักเข้าสู่ตลาดโลกได้อย่างสะดวกสะดวกโยธิน และทำให้การปราบปรามเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะข้อมูลอาจรั่วไหลได้ทุกเมื่อจากเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของแก๊ง สิบสี่K แสดงให้โลกเห็นว่าอำนาจของเครือข่ายใต้ดินนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรุนแรง แต่รวมถึงการสร้างพันธมิตรทางการเมืองและการเงิน โครงสร้างที่แตกแขนง ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเม็ดเงินมหาศาลทำให้แก๊ง สิบสี่K ยังคงยืนตระหง่านดังมังกรเงามืดที่เงียบเชียบแต่ทรงอานุภาพเหนือกฎหมายและเขตแดน มันยังคงหายใจอยู่ใต้เงาของเมืองที่คุณอาศัย ดำรงอำนาจอย่างเงียบเชียบในโลกออนไลน์ที่คุณใช้ทุกวัน และพร้อมที่จะขย้ำใครก็ตามที่เผลอไผลเดินเข้าสู่กับดักของมัน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของแก๊ง สิบสี่K จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอ่านเรื่องราวอันเข้มข้นและซับซ้อนนี้ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เห็นภาพความทรงพลังและซับซ้อนของเครือข่ายใต้ดินในเอเชียอย่างชัดเจน สวัสดีครับ